เพราะเป็นดีไซน์ใหม่ไฟสี่เหลี่ยม มันจะเป็นเหมือนไฟที่สามารถระบายความร้อนได้ดีด้วยนะครับผมไม่ได้สวยอย่างเดียวนะ ซึ่งมันอาจจะกันได้ไม่หมดถึงข้างบนหรอกครับ แต่ให้มันมีความลงตัวกับมิติของตัวรถนะแล้วก็ชุดแต่ง part ที่เราติดขึ้นมาราวหลังคาปรับได้ก็ Stormtrak เลยนะครับผมซึ่งราคาตัวรถก็จะโดดไปล้านสองล้านสามนะสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับผมวันนี้คุณกำลังอยู่กับช่อง NEWCAR Channel นะครับผมเป็นช่องที่จะพามาดูรถแต่งสวยๆหล่อๆนะครับผมวันนี้เราอยู่กับเจ้า Next Gen Ranger นะเป็นรุ่นสปอร์ตนะครับผมขับเคลื่อน สอง ล้อนั่นเอง ราคาตัวรถจะอยู่ที่ เก้าแสนเจ็ดหมื่นสี่พัน บาทนะครับผมแล้วก็ถ้าเป็นตัวขับเคลื่อน สี่ ล้อราคาจะอยู่ที่หนึ่งล้านห้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับผมอ่าหากใครสนใจรุ่นไหนก็ติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับผมก่อนจะรับชมว่าคันนี้แต่งอะไรกันบ้าง รบกวนช่วยกดไลค์กดถูกใจกด Subscribe ด้วยนะครับเพื่อเป็นขวัญและกำลังใจในการทำคลิปเอารถแต่งสวยๆมาให้ชมนะครับผม นะครับ อ่าวันนี้นิวอยู่ที่โชว์รูมฟอร์ดพระนครเกษตรนวมินทร์นะครับผมอยู่กับเจ้านี่เลย Stormtrak ไม่ใช่นะครับ <laughs> สปอร์ตนะครับขับเคลื่อนสองล้อเกียร์อัตโนมัติหก สปีดนะครับผมตัวนี้จะเป็นเครื่องยนต์ดีเซล สองจุดศูนย์ นะ ให้แรงม้าอยู่ที่หนึ่งร้อยเจ็ดสิบแรงม้าแรงบิดอยู่ที่ สี่ร้อยห้า นั่นเองนะครับผมเป็นเทอร์โบเดี่ยวนะครับผมเดี๋ยวผมจะพามาดูชุดแต่งก่อนเลยนะครับผมไม่ต้องพูดอะไรเยอะเลยคลิปนี้ เริ่มที่ฝากระโปรงก่อนเลยนะครับผมก็จะมีอะคริลิกคำว่า Ranger มาให้นะครับผมอันนี้ก็จะติดเพิ่มขึ้นมาให้นะครับผมดูเผินๆนี่เหมือน Stormtrak เลยนะครับผมถ้าเป็น Stormtrak ก็จะติดมาจากโรงงานอยู่แล้วนะอ่าอันนี้เราติดเพิ่มมาให้ด้วยแล้วก็ hood ทางด้านบนนะครับผมที่เราเห็นสองฝั่งนี้นะครับอันนี้ก็ไม่ได้ติดมาจากโรงงานนะครับผมอันนี้เป็นติดประดับมานะครับผมถ้าคุ้นๆก็จะเจอกันในที่ Raptor ของเรานั่นเองเป็นการติดแบบเหมือน Raptor เลยเรียกได้ว่าสวยงามและลงตัวมากนะครับผมจุดเด่น ที่สำคัญของชุดแต่งนี้เลยนะครับผมก็จะเป็นชุดแต่ง Victor นะครับผม เป็น All New Victor นะครับผมเป็น Body Kit Design แบบนี้เลยเดิมทีที่เราเห็นกระจังหน้าที่เป็น Ford ที่ยอดนิยมที่เราใส่ๆกันเกือบทุกคันนะครับอันนี้ไม่เห็นแล้วนะครับผมเพราะเป็นดีไซน์ใหม่จากกระจังหน้าของ Victor เลยนะครับมาพร้อมไฟนี่ครับ mini light สามจุดนะครับผมสวยๆแบบนี้เลยแล้วก็มีร่องรูๆเยอะๆเนี่ยรังผึ้งที่เขา เรียกกันใช่ไหมเนี่ยอ่าอันนี้ก็สามารถระบายความร้อนได้ดีด้วยนะครับผมไม่ได้สวยอย่างเดียวนะครับผมแล้วก็จะมีนี่ ไอไฟอย่างนี้ด้วยนะครับผมไฟสี่เหลี่ยมมันจะเป็นเหมือนไฟที่สะท้อน อะคริลิกกระจกที่อยู่ด้านในด้วยนะอ่าฝั่งละสองลูกเลย เนี่ยสวยมากเลยนะครับผมนี่เรียกได้ว่าลงตัวเลยนะครับผมแล้วก็มิติตัวรถเนี่ยที่เห็นสวยแบบเนี้ย มันก็คือการยกตัวรถขึ้นนะครับผมถ้าเดิมทีมันก็จะ ดูเตี้ยๆเนาะถ้าเราแต่งขนาดนี้แล้วเพราะฉะนั้นเราก็จะยกตัวรถขึ้น สอง นิ้วนะครับผมโดยการหนุนก้อนรองนะที่หัวโช้คจากทางด้านในนะ เพื่อให้ตัวรถเนี่ยดูมีมิติ แล้วก็มีการเปลี่ยนปีกนกปรับองศาลูกหมากกันโคลงนะเพื่อที่ว่าลดอาการกินของหน้ายางนั่นเอง แล้วก็ตัวล้อด้วยนะครับผมถ้าเราไม่เปลี่ยนล้อนะครับผม แล้วเราติดซุ้มใหญ่ขนาดนี้นะครับผมก็จะเหมือนเราเอา เขาเรียกอะไรนะเอาของใส่กระเป๋ากางเกงเยอะๆมันก็จะตรงๆอย่างนี้ใช่ไหมเราก็ต้องเปลี่ยนล้อด้วยนะครับผมเพื่อที่ว่า ให้มันมีความลงตัวกับมิติของตัวรถนะแล้วก็ชุดแต่ง part ที่เราติดขึ้นมา เราก็เลยได้เปลี่ยนล้อเป็นล้อขอบ สิบแปด ล้อแต่งขึ้นมานะครับจากค่าย A Vampire นะแล้วก็มาพร้อมกับยาง All Terrain เป็นยางของโอตานินะครับผมขนาด สามสิบห้าทับสิบสองจุดห้า อาร์ สิบแปด นั่นเองเรียกได้ว่าแก้มยางเนี่ยมีขนาดที่ค่อนข้างใหญ่ เวลาวิ่งก็จะเกิดความนุ่มนวลนะทำให้ตัวรถเนี่ยนุ่มนะเวลายกแล้วก็ยังมีความนุ่มนวลอยู่นะครับผม ก็จะประมาณนี้นะแล้วก็ชุดแต่งวิกเตอร์ก็จะมีกาบข้างติดมาให้ด้วยนะครับผมนอกจากความสวยงามแล้วนะครับผมมันก็ยังสามารถกันเศษหินเศษดิน ก้อนหินเนี่ยมากระแทกที่ตัวประตูรถได้นะครับผมซึ่งมันอาจจะกันได้ไม่หมดถึงข้างบนหรอกครับแต่ก็โอกาสโดนส่วนมากมันก็จะอยู่ช่วงด้านล่างนะครับผมนี่เลยก็จะสวยๆงามๆแบบนี้เลยเบ้ารองมือเปิดก็ติดมาให้นะครับกันเล็บกันรอยแน่นอนนะครับผม แล้วก็ ทางด้านบนนี่ ราวหลังคา อันนี้ใช้งานไม่ได้จริงนะครับผมเป็นการติดแบบประดับนะครับผมถ้าอยากให้ใช้งานได้จริงก็จะไปเป็นตัว Wildtrak ขึ้นไปเนาะหรือ Stormtrak เลยถ้าอยากได้แบบปรับ ราวหลังคาปรับได้ก็ Stormtrak เลยนะครับผมซึ่งราคาตัวรถก็จะโดดไปล้านสองล้านสามนะครับผมอันนี้ถ้าลูกค้าไม่ได้ใช้ก็ติดประดับสวยงามก็ได้นะครับแบบนี้เลยสวยๆงามๆ side step ที่ขึ้นไปหยิบของท้ายกระบะมีมาให้ด้วย นี่ ขึ้นหยิบง่ายมาก ไม่ต้องไปเหยียบที่ล้อแล้วนะอ่ามันมีมาให้เลยเรียกได้ว่า Ford เนี่ยเขาคิดค้นมาแล้วนะครับผมทำให้เราแบบรู้ว่าการใช้งานกระบะจริงๆอ่ะมันก็จะเหยียบจากทางด้านข้างนี่แหละครับผมแล้วก็ roll bar ทางด้านทางด้านหลังนะจะเป็น roll bar ของ Hamer เป็น roll bar เหล็กแขนยาวนะครับผม Hamer ก็ขึ้นชื่อเรื่อง เขาเรียกอะไรวัสดุเหล็กอยู่แล้ว roll bar กันชน หน้ากันชนหลังบันไดข้างนี่ Hamer นี่ขึ้นชื่ออยู่แล้วครับแล้วก็จะมีสแกนด้วย คิว อาร์ Code warranty ด้วยเดี๋ยวเรามาดูกันที่ด้านท้ายต่อเลยนะอ่า ด้านท้ายก็จะมีนี่ครับ ครอบฝากระบะท้าย F O R D นะครับผมครอบเข้าไปทั้งชิ้นนะครับนอกจากสวยงามเหมือนเดิมนะครับก็สามารถกันเศษหินเศษดิน มากระแทกได้ด้วยนะครับมันก็จะไม่โดนที่ฝาท้ายนะแต่มันก็มันมีฉลับตรงนี้บ้างมันก็ต้องมีเป็นเรื่องปกตินะแต่มันก็ยังช่วย safe ด้วยนะครับนอกจากความสวยงามนะครับกล้องมองหลังก็มีมาให้เหมือนเดิมนะครับไม่ได้ถอดไปไหนคือตรงนี้ก็จะเว้นไว้ให้นะครับผม เพื่อที่ว่า รองรับกับอุปกรณ์เดิมนะ ไม่ต้องถอดไม่ต้องปรับแต่งใดๆทั้งสิ้นนะครับอะคริลิกคำว่า Ranger ก็ติดเพิ่มขึ้นมาให้นะครับผมโดยปกติมันจะเป็นตัวปั๊มนูนลงเข้าไปที่ใต้ ฝากระโปรงหลังเนาะอ่าก็จะสวยๆแบบนี้เลย ส่วนฝาท้ายก็จะเป็นแบบผ่อนแรงนะครับ Easy Lift ก็จะค่อนข้างเบาเลย เอาจริงๆคนคนเฒ่าคนแก่ก็ใช้งานง่ายนะครับ เปิดได้เลยเดี๋ยวผมใช้นิ้วชี้ยกโชว์ได้เลยนะเนี่ย แข็งแรงมาก เบามาก <laughs> ด้วย โอ้ หมายถึงว่าผมมาแข็งแรงไม่ใช่ไม่ใช่นะครับ ประมาณนี้เลยนะครับผม liner ก็ติดมาให้อยู่แล้วนะครับผมอ่าเดี๋ยว มาดูที่ภายในเนาะนิดๆหน่อยๆ ภายในตัวรถรุ่นสปอร์ตก็จะเป็นเบาะหนังนะครับ เดินด้วยด้ายสีเทาหรือสีดำดีอะสีเทาดีกว่าเนาะเดินด้วยด้ายสีเทานะครับ แล้วก็จะมีคำว่าสปอร์ตอยู่ตรงนี้นะครับ พวงมาลัยก็เป็นพวงมาลัยแบบ ไฟฟ้าล้านเปอร์เซ็นต์ นี่เป็น push start แน่นอน แล้วก็ไฟหน้าออโต้ สามารถปรับดึงลงเข้าออกได้นะครับผมนี่หน้าจอก็จะเป็นแบบดิจิตอลแล้วนะครับผมแอร์ก็แยกซ้ายขวาอิสระถ้าใครร้อนนะขึ้นรถมาถึงกด max นี่เลย มันจะเป่าให้แบบเย็นไวมากเลย เย็นจริง ก็ปรับในความเย็นที่เหมาะสมเนาะถ้าใครร้อนใครหนาวก็แยกซ้ายขวาอิสระเลยนะครับ แฟนร้อนก็เบา ลดเพิ่มเนาะอุณหภูมิ แล้วก็รองรับ wireless charge ด้วยนี่ สามารถเอาโทรศัพท์วางไว้ได้เลยนะครับผมแล้วก็แบตเตอรี่ก็จะอยู่เท่าเดิม เพราะว่ามันประคองแบตมันมันไม่ได้เป็น fast charge นะ มันก็จะประคองแบตนะครับผมเกียร์ก็สามารถปรับเป็นเกียร์ manual ได้ก็เลือกมาที่ เกียร์ M เลยนะครับผมนี่ อ่าแล้วก็ shift ที่หัวเกียร์นะครับ บวกลบ ได้ที่ตรงหัวเกียร์ได้เลยนะครับนี่นี่ shift จุ๊บจุ๊บได้เลยเนาะ ประมาณนี้นะครับ โหมดการขับขี่ก็มีอยู่ประมาณ สี่ โหมดหลักๆ ก็คือ normal โหมด eco โหมดประหยัด โหมดนี่เลย tow tow haul tow haul ลากพ่วงเนาะ แล้วก็ โหมดอ้าวหาย แล้วก็โหมดถนนลื่นนะครับ slippery หน้าฝนนี่ใช้เลยครับผม ช่วงนี้หน้าฝนนะ เป็นห่วงสุขภาพการขับขี่บน ท้องถนนกันเลยก็ใช้โหมดนี้เลยนะครับผม ก็หลักๆก็จะประมาณนี้นะครับผมสิ่งที่หายไปนะ ถ้าเราไม่เอา ขับเคลื่อนสี่ล้อนะ ขับเคลื่อนสี่ล้อมันก็จะมีโหมด ทรายแล้วก็โหมดโคลนร่องที่เพิ่มเข้ามาให้นะครับผม โดยรวมก็จะประมาณนี้นะครับผม ทั้งนี้ทั้งนั้นก็อยู่ที่ ความจำเป็นนะถ้าเราใช้ในชีวิตประจำวัน เหมือนรถยนต์ทั่วไปนะครับ ขับเคลื่อนสองล้อก็เพียงพอแล้วนะครับผมถ้าเราอยากไปแบบ ออกทริปเหรอ ออกทริปเข้าป่าเข้าเขานะครับ ก็แนะนำเป็นขับเคลื่อนสี่ล้อนะครับผมก็ทั้งนี้ทั้งนั้นก็อยู่ที่ความชอบแล้วก็ วิจารณญาณนะของแต่ละบุคคลนะว่าใครใช้งานประมาณไหนนะครับผมหากใครสนใจ Next Gen Ranger ทุกรุ่นนะครับ ไม่ว่าจะเป็น Raptor Everest หรือ Ford Ranger นะครับ ก็สามารถติดต่อนิวเข้ามาได้ที่รายละเอียดด้านล่างเลยนะครับผมสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ